สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเสรีเรือนล่า ประมงจังหวัดระยอง ได้จัดกิจกรรมปล่อยปลานักล่า ปลากระพงขาวลงในคลองค่ะ เพื่อแก้ปัญหาการแพร่ระบาดปลาหมอคางดำ โดยมีจิตอาสากว่า หนึ่งร้อย คนเข้าร่วมกิจกรรม พร้อมกิจกรรมต่างๆ อาทิ การทำปุ๋ยหมักจากปลาหมอคางดำ และการปรุงอาหารเมนูจากปลาหมอคางดำ ได้แก่ขนมจีนน้ำยา และปลาหมอคางดำทอดกรอบ โดยนายเสรีกล่าวว่า จังหวัดระยองค่ะเริ่มมีการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำในพื้นที่ติดชายทะเลและบริเวณปากน้ำ จึงได้มีการกวาดล้างเร่งไล่ล่ามาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดค่ะได้ปล่อยปลากระพงขาว ซึ่งเป็นนักล่าตามนโยบายของกรมประมง โดยในวันนี้ค่ะที่จังหวัดระยองได้ปล่อยพันธุ์ปลากระพงขาว ห้าพัน ตัว ที่บริเวณพระเจดีย์กลางน้ำ ซึ่งพบว่าจุดนี้มีการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำ นอกจากนี้ค่ะยังสาธิตการทำปุ๋ยหมักจากปลาหมอคางดำเพื่อเสริมความรู้ให้กับประชาชนได้นำไปใช้ ในส่วนของการจัดการปลาหมอคางดำที่ผ่านมาค่ะกรมประมงได้มอบหมายให้กับกรมพัฒนาที่ดินจังหวัดระยองเพื่อนำไปทำปุ๋ยหมัก หลังจากทำปุ๋ยหมักแล้วก็นำไปแจกให้ประชาชน และปลาหมอคางดำค่ะส่วนหนึ่งของประชาชน รับนำไปปรุงเป็นอาหาร ซึ่งสามารถรับประทานได้เหมือนปลาทั่วไป และส่วนหนึ่งค่ะ ส่งให้กับโรงงานปลาป่นทำเป็นเหยื่อล่อปลา คาดว่าการระดมเพื่อกวาดล้างปลาหมอคางดำจะทำให้การแพร่ระบาดลดลงได้ค่ะ